สีฟ้าน้ำทะเลเลยนะครับ กับเซตตีเหยื่อปลอม ตกหมึกก็ได้ สปิ่วปลานิลก็ได้นะครับ มีให้เลือกราคาย่อมเยาต่างกันที่รอกนะครับ ส่วนคันเป็นเหมือนกันนะครับผม จะเลือกเซตไหนก็เลือกเอาจะเอาแบบรอกแบบธรรมดา หรือรอกแบบดีก็มีพร้อมเสิร์ฟนะครับผมจะไปตีเหยื่อปลอมปลาช่อนนะครับ ตีหมึกชิวๆหรือตกปลานิลก็ได้เลยนะครับ นี่ครับสีฟ้า คันแบบสีฟ้าเหนียวๆแบบนี้เลย คันเนี่ยเขายาว 6 ฟุตนะครับ เวท8-15 นะครับผมจะเป็นคันไฟเบอร์ก็บอกเลยว่าไฟเบอร์ก็จะมีความเหนียวเหนียวครับ ใช้ได้ราคาประหยัดนะครับ เวท8-15 เนี่ยก็ส่งเหยื่อได้ชิวๆไกลๆนะครับ เด้งๆจะเลือกรอกตัวไหนทีนี้ก็มาตัดสินใจที เช่นรอกตัวนี้ครับ เบอร์ 2,000 พร้อมสายเอ็นพร้อมคันนะครับ 450 บาทครับ เอาไปตกปลาช่อน หรืออยากไปตกหมึกพักผ่อนชิวๆวันหยุดเอาไปใช้ได้ครับ มือใหม่แก้ขัด หรือเป็นชุดนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นชุดสวย เพราะรอกจะเป็นสปูนโลหะและเสียงจะกิ้งกลางและ พร้อมสาย PE ให้ด้วย 1 ม้วนเอาไปตีเหยื่อปลอมปลาช่อนได้เลยนะครับ หมายแถวบ้าน เบอร์ 2,500 พร้อมคันพร้อมสาย PE 950 นะครับ ถ้าแบบนี้ 450 ก็เลือกที่ตัวเลือกกันนะครับ เพราะสีฟ้าแบบนี้ครบเซตแบบนี้มาไม่บ่อยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามาไม่บ่อย มองมุมไหนก็สวยแปลกตาครับผมกับสีฟ้าน้ำทะเล เซตนี้ 450 บอกอีกทีหนึ่งเซตนี้ 950 นะครับ ชอบแบบไหนงบประมาณไหนตามนั้น